และแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่ราชานรกฟื้นคืนชีพ เขากลับมาครั้งนี้นะครับพร้อมกับหมัดไซตามะฮีโร่เป็นคนเรียกนะครับหมัดไฟเขากลับมาในนามคาบุไก่เอ้ยไม่ใช่คาบุไก่นะครับผมเขากลับมาในนามคาบุงอกอ๋ออันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมเขากลับมาในนามคาบุกี้สุดน่ารักของทุกๆคนนะครับเพื่อนบ้านที่แสนดี
I know.
อุ้ย มีเข่าด้วย นี่มันคาบุไก่นี่นาเฮ้ย คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆพี่ลาวงการคาบุไก่ ไปนานแล้วนะครับผมแต่มีประเด็นนะครับพี่จะเอาคาบุไก่นะครับผมไปเกรียนคนไปปั่นคนในฟรีสไตล์กันนะครับผมล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับน่าจะเป็นท่าสกานะครับนี่ทุกคนดู นี่นะครับตอนที่เปิดขาย599ใจแทบสั่น ใจแทบสุดครับ เติมไป 5,000 นะครับจะมาขาย599เกินไป วันนี้นะครับก็เลยว่าจะไปเกรียนคนในฟรีสไตล์ละกัน มาครับวันนี้มาเน้นรอดตีนโดยเฉพาะนะครับโดยท่าที่พี่เจ้าเตรียมมานะที่มีนะครับนี่มีท่าแอคสาวนะครับ แอคฟรีสไตล์นะครับผมท่าวันพันแมนก็เท่ทุกคนแบบ มัดเคลี้ยงควายอะครับมัดเคลี้ยงควาย แล้วก็ท่า AK มังกรครบสูตรครบชุด full option เดี๋ยวใครที่รอปักธงเติมครบ99เพชรได้ฟรีนะครับรอไปครับรอไปเดี๋ยวก็มานะครับนี่ฮะวันนี้ก็จะมาเกรียนคนหน่อยละกันนะฮิฮิฮิ ไม่ได้เกรียนงานเลยนะครับผมรับไก่ไปเลี้ยงไหม อ้าวคุณออกเลยว่าไอ้หัวงอกไหมภาระ สอนเล่นหน่อย อีสอนเล่นหน่อยอะไรล่ะภาระครับผมใช่ภาระเอ๋ สอนเล่นหน่อยอีภาระอีกแล้ว โคตรภาระเลย กระแดะ เนี่ยซุ้มแบบมาแบบสอนเล่นหน่อยนะครับผมกระแดะ เฮ้ยมาดูกันว่าเขาจะตอบเรามาว่าไงนะครับอุ้ยเฮ้ยเจอผู้สาวว่ะเจอผู้สาวว่ะ แอคก่อนละกัน ชอบคือผมชอบผมอยากได้อะครับผมอยากได้อยากโดนอยากโดนสักทีอยากโดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย เธอมีแฟนยังเธอ คุยกับเราได้นะชมพู วิคนนี้สวยครับผมไก่เบล ยังซะด้วยอย่างนี้ต้องแอคครับไปครับ AK สกามังกร น้องๆกระเดะเรียกนะครับผมสกา9 บาทอะไรครับพี่เติมไปเป็น 5,000 นะครับ นี่มีวันพันเมียนมาด้วย นี่ครับนี่พระเจ้าสายฟ้าทรอ ผมมีหมดอ่ะ ว่าไงเธอเฮ้ยพอครับผม สอนเล่นหน่อยครับสอนเล่นหน่อยครับ กระเดะ อะไรสอนเล่นเดี๋ยวผมสั่งสอนซุมสอนเล่นก่อนนะครับเฮ้ยแต่ว่าถ้าเขาเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ก็ควรจะน่ารักน่ารักนะครับแต่คลิปนี้พี่มาป่วนคนในฟรีสไตล์ซุ่มกระแดะเดี๋ยวโดนอุ้ยสอนเล่นเกมโอ้โหสอนเล่นเกมพี่ก็เลยจะมาเกรียนคนนะครับไอ้ฮิฮิฮิ ดู YouTube ดิสอนเล่นอะไรครับเลอะเทอะนะครับรู้จัก YouTube ไหมรู้จัก YouTube ไหมบ้านมี YouTube ป้า บ้านมี YouTube ไหม เฮ้ยหวัดดีไว้เจอเสี่ยวแล้วล่ะ หวัดดีหนวดหวัดดีหนวด ว่าไงจ๊ะตัวจริงเปล่าครับอะไรครับมาตัวจริงอะไรเปล่าครับผมอุ้ยไม่ได้ใส่ท่าปาดคอมาทุกคน เอ้ยทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่แคนจริงไหมครับ ไม่อยากคุยกับสายฟรีเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาจะรู้จักเรานะครับผมไม่อยากคุย มาดิมาดิ14ได้ครับมาดิครับแคนจริงป่ะผมบอกอะไรปลอม แคนปลอมอ่ะทำไม เอา เฮ้ยมันว่าเราอีปลอมอ่ะทุกคนเกินว่าอีปลอมนายของแท้เหรอวะเฮ้ย นายคิดว่านายเป็นใครน่ะมาคุยกับอันดับหนึ่งภาคอีสานได้ไงเนี่ยครับ อ้าวเจอแอคแล้วหนึ่งคนนะครับ นี่พ่นไฟแต่ผมด้วยผมมีเหมือนกันครับดูอย่าไปหาพระเพื่อนหลาย <laughs> มาดิมาดิ แท้สิปลอม เอาผมปลอมไม่แท้แล้วครับผมมันจะปลอม เย็ด ปลอมนี่ครับผมซุ่มปลอม นี่ต้องพิมพ์ต่อต้องพิมพ์ต่อเปลือก ปลอมเปลือกดูปากดูปากปลอมเปลือกส่งไปให้เพื่อนที่ปลอมเปียกได้เลยนะครับ นี่มันแอคต่อว่ะผมแอคต่อเลยละกันนี่เมกาโลดอนตำนานล้านปีมีป้ามีป้า มีเติมไหมจ้ามีเติมไหมจ้า เงียบกิบๆไปเลยนะครับผม คนลุมอุ้ยอุ้ยอุ้ยผู้สาวผู้สาว อุ้ยผู้สาวให้ใจเราได้นะครับผม ให้คืนให้คืน ชอบนะ ชอบนะ <laughs> ชอบนะผมชอบนะครับผม อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่มันมาหาแจกตังอะไรครับ 5K ละกัน แอค 5K ละกัน ใช่ตัวจริงเปล่านี่ เฮ้ยเจอไอ้งอกว่ะ เจอไอ้งอกว่ะเฮ้ยทุกคนทุกคนเจองอก หวัดดีงอกนายสนใจคุยกับเราป้านายหวัดดีงอก หวัดดีครับงอก ใส่แว่นด้วยนะครับผมใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง หวัดดีไก่อุ้ยพิมพ์ผิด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 นะครับ ดีครับไก่ ครับโอ้ยหัวงอกจัง หัวงอกจังนี่หัวงอกจังนายหัวงอกเกินไปหรือเปล่านายมันไม่ใช่นะครับ ครับนี่ต่อยด้วยครับต่อยเจอหมัดวันพันแมนผม ไปคุยกับหงอกดีกว่าคุยกับซุมนี้ดีกว่าครับ วันนี้เรามาปั่นโซนฟรีสไตล์อายุเท่าไหร่90ครับ อายุผม90ครับผม13มาสั้น12มา13เลยล่ะ12ครับ12 12ขวบสูง120รักนะเธอ เธอขา ดีกว่าครับผมทุกคนโคตรปั่นเลยคลิปนี้นะครับรักนะเธอขา รักนะจ๊ะ รักมากๆด้วย อะไร ให้ใจก่อนให้ใจก่อนนะครับผม นี่ครับ หุยโอ้ของให้ไอ้นั่นว่ะงี้นะผมแอคเลยละกันไปครับ มังกรมาแอคเลยครับต้องหันนะต้องหันผมจะแอคจนกว่าเขาจะหันมาหาผมนะครับ นี่ แอคนี้เสร็จนะครับผมแอคต่อไปต่อเมกาโลดอน ตำนานล้านปีต่อเลยครับ นี่ครับเมกาโลดอนเสร็จนะครับ ถ้าเคตามอุ้ยยังให้ใจอยู่นะ รักมั่นคงนะครับผมเกิน โอ้โหรักมั่นคงอย่างนี้ต้องเจอวันพันแมนผมนะครับ เราชอบเธออ่ะอุ้ยอิ่มหัวนี่ เราชอบเธออ่ะ เฮ้ยมาตีเราคืนด้วยอ่ะ เราชอบเธออ่ะออกว่าสั้น ออกอะไรออกอะไรออกอะไรครับออกอะไร ขอสักทีนะครับไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย ว่าดีนะครับผมสวัสดีน้องๆที่ดูจนจบคลิปด้วยนะพี่ก็คือราชาปีศาจที่กลับชาติมาเกิดเป็นหนุ่มหน้าตาหล่อประจำภาคอีสานเองนะครับผมสำหรับคาบูกรีนะครับหัวคาบูงอกคาบูไก่นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไอฮิฮิฮิอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับผมไปครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ
And I need to do it on my own, yeah. Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ayy?